นี่นะคะเป็นตีนของเขา
ไม่มาก็สั่งหอยกลับ
แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ
มันต้องเจาะเข้าไปถึงหาที่เขาหาดิพี่
อ๋อกินง่ายจัง อันนี้การแกะหอยชักตีน
มาว่ามาหาหอย
ผู้ชำนาญการ
เออ
มาใต้
แต่เราจะไม่ถ่ายคนกินนะครับเราจะเอาแต่วิธีการ
มาหาหอย ใต้
<laughs> ขอใหม่อีกรอบนึงนะครับ เอาแบบเอาออกมาหมดหมดหมด
เอาแล้วตอนนั้น
ละ
เลยอ่ะ
ฮะ
ที่แวะไปนู่นที่มาไหนเนี่ยแวะไปบ้าน
เอาแบบมาออกมาให้หมดทั้งตัว
ย่า
ไม่ให้เหลือหล่อเลยเอาแบบคุ้มค่าเลยแบบนี้นะครับ
อันนั้นไปทำงาน ที่สุราษฎร์ไงพีรศาไปทำงานไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
ไม่ต้องจัดธีมมันเหรอพี่
เพราะว่าก็อยากพาย่าเขาอยากมา
ใช่
เต้ยเอาออกไม่หมดแล้วนะ
อยู่เขาอยากมาก็เลย
ไม่หมดหรอ
เออ
ก็แบบรอเฮียว่าไอ้นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันเยอะมากนะ
ก็ยังไม่หมดเหมือนกัน
พาเขามาอะไรเงี้ย
ของเต้ยมันขาด เต้ยคิดว่ามันสุด
ก็ลง
มันไม่สุดมันต้องดึงออกมาให้สุด
พูดถึง
เยอะ
ขับรถก็
มันจะยาวกว่านั้น
ใช่มันยาว
จริงๆจริงๆขับรถอะข้าม
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นั่งเครื่องสบายกว่า
ค่อย
นี่ไง
น่ะเห็นไหมมัน
นี่
ใช่ก็เหมือน
มีเนื้อตั้งเยอะ
เวลามา
ที่เช่ารถไง
ใช่มัน
จิ้มสุดแล้วมันจะเป็น
แพงกว่า
ต้องดึงออกมา
แบบนี้
ก็ตกละถ้าเกิดพี่แกซื้อมาแค่
ให้สุด ถ้าดึงไม่สุดมัน
แล้วก็น้ำจิ้ม
500
ขาดทุน
นะครับ
เออ
แล้วก็เอาเข้าปากนะครับเราจะไม่ถ่ายตอนเอาเข้าปากครับ
มันสบายแล้วเราไม่คนเราคือแบบเราไม่เบียดเลย
ช้างก็ดึงขา
ใช่